รังคังคุรังคังรังคัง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 รังคังคุรังคัง
แม่อยู่ไหนเนี่ย ทำไมวันนี้ยังไม่มารับพวกเราไปเที่ยวสักทีอ่ะ ใช่ใช่ นี่ตื่นมารอตั้งแต่ตี 4แล้วนะแม่ เมื่อไหร่แม่จะมาเนี่ย
เดี๋ยวลูกใจเย็นๆเย็นๆลูก วันนี้แม่ติดธุระแม่ขอโทษนะที่ไม่ได้พาลูกๆไปเที่ยวอ่ะ
นัดอะไรอะแม่ โด แม่เบี้ยวเราอีกแล้วนะดูดิ นี่แม่แอบไปเที่ยวคนเดียวอีกแล้วอะดิโอ้ยได้ไงอะ
นะแม่เนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวครั้งหน้าแม่จะพาหนูอ่ะไปเที่ยวแน่นอนไปที่แบบว่าเราสองคนเนี่ย happy กันดีไหมคะ
ไม่เอาไม่ยอมไม่ยอมอ่ะไม่ยอม จะไปวันนี้อะเราจะไปด้วยอะแม่ไปไหนเราก็จะไปด้วยอ่ะ
อ๋อลูก อุ้ยสัญญาณไม่ค่อยดีเลยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหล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  เด็กสองคนนี้มันรู้ดีจริงๆเลยเฮ้ยว่าเราจะหนีเที่ยวเนี่ยแต่ว่าครั้งนี้นะบอกเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะสุกันจำเป็นจริงๆที่จะต้องหนีนานะแล้วก็ดูเนียเนี่ยไปเที่ยวเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะที่สุกันจะไปเนี่ยเป็นคาเฟ่ Dog in Town ที่ in trend ที่สุดในตอนนี้เลยที่นั่นนะมีน้องหมาเนี่ยมากมายเลยค่ะและที่สำคัญนะโอ้โหแต่ละตัว สุกันเห็นในเพจนะน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ยังไงก็ต้องหนีเที่ยวให้ได้ <laughs> จะไปกอดหมาจะไปฟัดจะไป อันนี้คือทำท่ากอดหมา คุณลังคังลังคังลังคังอย่ามัวแต่พูดเยอะเลยค่ะเดี๋ยวสุกัสจะต้องรีบไปแล้วไปก่อนนะคุณผู้ชมค่ะไปตากล้องขึ้นมาสิจะไปไหมเนี่ย เร็วคุณรังคังลังคังลังคังคุณลังคังลังคังลังคังคุณลังคัง เย้ อ๋อสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ เจอกับสุกัสคนดีคนเดิมนะคะ กับรายการ บ๊อกVlog ค่ะ แน่นอนว่าวันนี้คุณผู้ชมไม่ต้องมองซ้ายมองขวา วันนี้นานาหน่วยเลยไม่มาเพราะสุกัสหนีมา <laughs> ตอนนี้สุกัสอยู่ที่ Dog in Town สาขาอารีนะคะ เดินทางสะดวกมาก ๆ เลยคุณผู้ชมค่ะ ลง BTS อารีมานะคะ หลังจากนั้นก็เดินหรือว่าจะนั่งแบบว่ามอเตอร์ไซค์ได้หมดได้หมดเลยนะคะ มาที่อารีซอย 3 ค่ะ เข้ามานะคะ ประมาณ 150 เมตร แล้วก็คาเฟ่ของเขาก็จะอยู่ซ้ายมือเลยค่ะ เอาเป็นว่านั้นเนี่ยตอนนี้คือเข้ามาคุณผู้ชมค่ะน้องหมาน่ารักมาก มีหลายสายพันธุ์เลยค่ะ แล้วก็อยากจะฟัดอยากจะกอดอยากจะเฮ้ย เย็นไว้เย็นไว้เย็นไว้ เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่ข้างในกันดีกว่าค่ะไปเลย อันนี้ใช่เจ้าหน้าที่ Dog in Town อารีไหมคะ Good morning Good morning เป็นเจ้าหน้าที่ใช่ไหมคะ <laughs> เอาอุ๊ย สวัสดีค่ะพี่เพนหรือเปล่าคะ
สวัสดีสวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ พี่เพนเชิญนั่งก่อนค่ะ พี่เพนเป็น
เป็นเจ้าหน้าที่ของที่นี่
อ๋อ แล้วนี่พนักงานเหรอคะ
อันนี้จะเป็นพนักงานต้อนรับ
อ๋อ พนักงานต้อนรับนะคะ
<laughs> ใช
พนัก่งานต้อนรับที่นี่หน้าตาน่ารักมากๆเลยนะคะ พี่เพนค่ะ อันนี้เขาทำอะไรคะ
อันนี้คือมารอ
เอามารอ
มานั่งฟังด้วย
มานั่งฟังค่ะ พี่เพนตอนนี้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ย เห็นพนักงานต้อนรับน่ารักมากๆเลยที่ Dog in Town สาขาอารีจริง
ค่ะ
ๆ แล้ว Dog in Town เนี่ยเขามีกี่สาขาคะ
ทางร้านเราจะมี2สาขาค่ะ ก็จะเป็นที่เอกมัยแล้วก็อารีที่นี่เลยนะคะ
ค่ะ แล้วสำหรับคอนเซปต์ล่ะคะที่เอกมัยแล้วก็อารีเนี่ยมันเหมือนกันไหม
เหมือนกันค่ะ ก็คือความเป็นมาของร้านเราก็จะเข้าใจด้วยความที่เราเข้าใจวิถีชีวิตของคนในเมืองนะคะ เขาอาจจะยุ่งจนไม่มีเวลา
ค่ะ
หรือไม่มีสถานที่เพียงพอสำหรับน้องหมา
ค่ะ
แล้วก็เราจึงเกิดไอเดียนี้ขึ้นมาค่ะว่าให้
ค่ะ
คนในเมืองได้รู้สึกผ่อนคลายและมีความสุขที่ได้เล่นกับน้องหมา เปรียบเสมือนเป็นหมาของตัวเองเลย
ค่ะ ทั้งหมดนี่มีแบบว่าน้องหมากี่ตัวคะ
ทั้งหมด
อะไรคะคุณคะอะไรคะคุณสะกิดเรื่อยเลยค่ะ
ถ้าในสาขานี้ก็จะมีทั้งหมด 16 ตัวค่ะใช
16 ตัว โอ้โห
่
คุณผู้ชมค่ะจริงๆ เนี่ย จะบอกว่า 16 ตัวเท่าที่สุกัสเห็นเนี่ย คือตัวมันใหญ่มากๆเลยอะน่ารักมากๆ ตัวไหนเป็นตัวแรกของคาเฟ่คะที่มาอยู่ใน Dog in Town สาขาอารี
จริงๆตัวแรกของคาเฟ่อะเขาจะอยู่อีกสาขา หนึ่งค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าในนี้ก็คือมีเคยย้ายมาด้วยที่นี่ก็จะอยู่ในนี้ถาวร
อ๋อ แสดงว่าที่เอกมัยเนี่ยเปิดก่อน
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วพื้นที่กว้างขวางเหมือนที่อารีไหมคะ
ไม่ค่ะ จะแตกต่างกันตรงสเปซก็คือสนามของที่นู่นเขาจะกว้าง แต่ของเราจะเล็ก แล้วก็ข้างในร้านโซนน้องเล่นกับน้องหมาก็คือจะใหญ่กว่าเขา
แล้วที่ Dog in Town อะค่ะ นอกจากจะมีน้องหมามาคอยต้อนรับแล้ว เขายังมีอะไรอีกไหมคะ เห็นว่าเป็นคาเฟ่ด้วย
จุดเด่นของน้องก็คือ ชื่อของน้องๆแต่ละตัวเลยค่ะ น้องๆจะมีชื่อตามสถานีรถไฟฟ้าทั้งหมด
เดี๋ยวนะ รถไฟฟ้า BTS เหรอคะ
MRT ด้วยค่ะ
MRT ด้วย
<laughs> ใช่
สถานีรถไฟฟ้า BTS และ MRT ด้วย แสดงว่าถ้าเกิดสาขาอารีเนี่ยมี 16 ตัวแล้วก็คือ 16 สถานี
ใช่
ที่เอกมัยมีกี่สถานีคะ
ตอนนี้ที่เอกมัยน่าจะประมาณ 10 สถานีได้
10 สถานีเป็น 26 สถานี เอาอย่างนี้คุณผู้ชมคะ ถ้าเกิดว่าเป็น สถานีเนี่ยของ BTS และ MRT สุกัสว่าสุกัสจำได้ เดี๋ยววันนี้เราจะมา challenge กันว่า สุกัสจะจำหมดไหม แต่ก่อนอื่นค่ะ แนะนำก่อนเลยค่ะว่ามันมีสถานีไหนบ้างคะวันนี้
ก็จะมีน้องเอกมัย อโศกเสนา
เอกมัย
บางใหญ่
เดี๋ยวนะคะ เอกมัยอโศกเสนาบางใหญ่
แล้วก็พญาไทค่ะเดินมา
พญาไท
แล้วก็ศาลาแดง
ค่ะ
บางซื่อ รัชโยธิน เกษตรศาสตร์
เดี๋ยวนะ เกษตรกับพญาไทไม่ใช่ตัวเดียวกันเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะคนละตัว
หน้าเหมือนกันน่ะ
<laughs> เขาเป็นพี่น้องกันค่ะ
อ๋อ
ใช่
แล้วมีใครอีกคะ
อ่อนนุชค่ะ แล้วก็หมอชิด
เดี๋ยวนะ
<laughs> เจเจค่ะ
เจเจ
แล้วก็ พระโขนงลาดพร้าวค่ะ
ค่ะ พี่เพนคะ แล้วตัวไหนเนี่ยที่เขาบอกว่าวีรกรรมแบบแสบที่สุดเลย ถือว่าเป็นตัวตึงอะตะลึงตึงตะลึงตึงตึง
ถ้าตัวตึงสุดในร้านเลยจะเป็นน้องลาดพร้าวค่ะ
โอ้
น้องเขาจะแบบ ด้วยความที่ว่าน้องมาทีหลัง
ค่ะ
แล้ว ในร้านอะ ไซบีเรียนฮัสกี้ของเราอะไม่มีตัวไหนกัดเก้าอี้เลย
หรอ
ไม่มีตัวไหนกัดโซฟา แต่น้องแหวกกฎทุกตัว
<laughs> คือแหวกกดไปเลย
แล้ว
แสดงว่าขาตรงขาโต๊ะที่เห็นอยู่เนี่ย
ใช่
คือก็เป็นฝีมือลาดพร้าว
ปีกมือ ใช่ค่ะ
ไม่มีใครกัดเลยยกเว้นลาดพร้าว
อันนี้สืบทอดคายตะขาบมาแล้วเรียบร้อย
ตัวต่อมาก็คือเจเจเนี่ยแหละ
ใช่
ใช่ไหมคะเนาะแล้วนอกจากนี้ใครที่
ค่ะ
นิสัยแบบเมื่อกี้นี้ดื้อสุดแล้ว คนไหนน่ารักสุด นิสัยน่ารักสุด
น่ารักสุด
ลูกค้าชอบมากสุด
น่ารักสุดจะเป็นน้องรัชโยธิน อ่อนนุช สมรภูมิค่ะ
เดี๋ยวนะสมรภูมิ สมรภูมินี่คือ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
ใช่ค่ะใช่ชื่อน้องเต็มๆอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ
คุณพระ
แต่ว่าถ้าเรียกก็คือสมรภูมิ หรือเรียกว่าก้อนๆก็ได้
สมรภูมิ จะเห็นว่ามีบางตัวเนี่ยเขามีผ้าพันคอ คืออะไรคะแบบมันเท่เหรอคะหรือว่ายังไงคะ
อ๋อ อันนี้ก็คือน้องเขาจะมีตัวที่แพ้ขนมอยู่ด้วยเลยไม่สามารถที่จะกินได้
อ้าวอย่างนี้แบบว่าเราไม่สามารถเอาขนมมาให้น้องได้หรอจากข้างนอกอ่ะ
ถ้าข้างนอกเราไม่แนะนำให้เอาเข้ามาค่ะทางร้านเราจะมีขายอยู่นะคะเป็น 2แบบก็คือเป็นขนมไก่อบแห้งแล้วก็เป็นปลาเส้นค่ะ
อ๋อ ค่ะ โอ้ก็มีทั้งไก่อบแห้งมีเป็นของปลาเส้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเอามาเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจเนาะว่าน้องจะแพ้อาหารหรือเปล่าใช่ไหมเพราะบางตัวอาจจะบอกว่าเกิดอาการที่แบบเอ้ยเขาไม่ถูกกับอันนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็มาที่คาเฟ่ดีกว่ามาแต่ตัวล้างมือเปลี่ยนรองเท้าให้สะอาดสะอ้านเลยแล้วก็เข้ามาใช้บริการที่นี่
ใช่ ใช่ค่ะใช่ ใช่ ใช่
นอกจากที่จะเป็นแบบว่าอาหารหรือขนมของน้องหมา มีของคนด้วยไหม
มีค่ะเราก็จะเป็นโซน น้องหมาแล้วก็จะมีโซนทานอาหารแล้วก็ทานเครื่องดื่มของคนด้วยจะเป็นอีกโซนหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะน้องหมาแต่ละตัวนิสัยแตกต่างกันเยอะไหมคะ
ค่อนข้างที่จะเยอะค่ะแล้วก็ นิสัยของแต่ละตัวก็จะมีทั้งขี้เล่นแล้วก็ไม่เอาอะไรเลย
ไม่เอาเลยเลยกันยังไงอะ
อารมณ์แบบว่าทุกคนทำงานแต่ฉันจะเป็นลูกรัก
อ๋อ
ฉันเป็น CEO ฉันก็จะนอนอยู่
อุ้ยตาย feel CEO ก็มา
<laughs> ใช่
คือบอกว่าที่เห็นอยู่ตรงนั้นน่ะจะเป็นชิบะ
ใช่ค่ะ
ที่แยกอยู่
ใช
ใช่ไหม่คะชิบะนี่คือเราสามารถลูกค้าสามารถเข้าไปเล่นได้ไหมคะ
ชิบะสามารถเข้าไปเล่นกับน้องๆได้ค่ะแต่ว่าที่น้องโดนอยู่ในนั้นน่ะด้วยความที่ว่าน้องเขาไม่ค่อยสุงสิงกับเพื่อนๆด้านหน้าแล้วก็เขาจะเป็นน้องหมาสายพันธุ์ที่ออกแนวแบบโลกส่วนตัวสูงประมาณ
อืม อ๋อโอ้โหนะขนาดไม่น่าเชื่อนะไม่ใช่แค่คนนะคะที่
introvert เลยค่ะ ใช่
introvert นะจริงๆนี่ก็เป็นคน introvert นะคะไม่ค่อยชอบยุ่งกับใคร ไม่ใช่ <laughs> ไม่น่าจะใช่ตอนที่สุกัสมาเนี่ยตอนเช้าเนี่ยจะเห็นว่าทีมงานเรียกขออนุญาตเรียกว่าทีมงานคุณผู้ชมค่ะเขาดูแลน้องหมาอย่างดีมากๆเลยนะเพราะตอนเช้าเนี่ยเขาจะให้น้องหมามีการบอกว่าอาบน้ำเช็ดตัวน้องหมาก่อนถูกไหมคะ
อ๋ออันนี้จะเป็นการ เป็นประเพณีของทางร้านเราเลยก็คือต้องเช็ดทำความสะอาดตัวน้องก่อนเข้าร้าน
อ๋อ
ก่อนที่จะไปเจอ ลูกค้า
อ๋อ
ในร้าน
ให้สะอาดก่อนเลยลูก่ค้าเวลากอดหรือว่าถ่ายรูปเนี่ยก็จะได้บอกว่ามั่นใจด้วย
ใช ใช่
ใช่ไหมคะเนาะเห็นบอกว่าพอมาอาบน้ำมาเขาเรียกว่าเช็ดตรงเช็ดตัวเรียบร้อยจะปล่อยให้น้องๆเนี่ยคือขับถ่ายก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็รับประทานอาหารก่อน
ใช่ เพราะว่าช่วงเช้าอ่ะจะเป็นช่วงที่เราให้น้องได้ relax time ว่าน้องต้องทำธุระส่วนตัวของน้องให้เสร็จนะก่อนที่จะเข้าร้าน พอเข้าร้านมาน้องก็จะเราก็จะปล่อยน้องตามอัธยาศัยเลย
ค่ะอย่างนี้น้องมีเวลาพักไหมคะ
มีค่ะ
ตอนไหนคะ
ก็จะเป็นทุกๆชั่วโมงเลยค่ะ อย่าง ประมาณ ชั่วโมงนี้เตรียมตัวจะปล่อยน้องเราก็จะบอกลูกค้าว่าเดี๋ยวเราปล่อยน้องไปด้านนอกนะและประมาณ
อ๋อ
5-10 นาทีเดี๋ยวน้องก็จะกลับเข้ามาในร้านเหมือนเดิมเข้ามาอยู่ในร้านตามปกติเลย
อ๋อ ค่ะ
ใช่
นะคะเขามีข้อปฏิบัติตอนที่เข้ามาคาเฟ่ยังไงบ้างคะ
ข้อปฏิบัติของเรานะคะทางร้านเราจะมีกฎในการเข้ามาเล่นกับน้องนะคะอย่างเช่นก่อนเข้าร้านเราจะให้ล้างมือก่อนเข้ามา
อ๋อค่ะ
พบปะน้องๆนะคะแล้วก็ เราจะมีกฎให้อ่านว่า มีข้อห้ามอะไรบ้างที่ไม่ควรเล่นกับน้องเช่นห้ามดึงหางห้ามดึงขาห้ามดึงหูเขา
ค่ะ
แล้วก็ห้ามอุ้ม
โอ้
แล้วก็จะเป็นเฉพาะ ห้ามใช้เท้าเล่นกับน้องหมาค่ะ
ค่ะ คือว่า คือ จริงๆมีลูกค่ะแล้วก็ลูกอะค่ะก็ชิวาว่าอยากจะพาเข้ามาเนี่ยจริงๆเราสามารถพาลูกของเราเข้ามาได้ไหมคะ
อ๋อ ทางร้านคือมีกฎว่า ไม่สามารถนำน้องหมาจากที่ข้างนอกอะเข้ามา
ค่ะ อ๋อ
ร่วมกับน้องน้องได้เพราะว่าหนึ่งด้วยความที่กลิ่นเขาไม่คุ้นเคยกันสองเขาไม่เคยเจอกันมันอาจจะทำให้เขาแบบ
อืม กัดกันได้ใช่ไหมคะแต่ว่าดีแล้วค่ะที่ไม่เอามาเพราะเลยรู้ไหมคะโอ้โห
ใช่ค่ะ
ตัวสองตัวนั้นนะคะสองคนนั้นเนี่ยเจอเจเจเนี่ยห้องก็คือปิวแล้วค่ะนะเพราะว่าตัวเขาเล็กมากๆเลยค่ะลูกสาวสวยค่ะเป็นแบบสายแบบประกวด
ใช่ อ๋อ น้องเป็นพันธุ์อะไรอะคะ
พี่ว่าค่ะ
เรียกว่า
สวยค่ะดูแม่สิคะ
<laughs>
โอเคค่ะพี่เพนค่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยลาดพร้าวลาดพร้าวใช่ไหมคะ
ใช่
ลาดพร้าวลาดพร้าวตอนนี้ลาดพร้าวพี่เพนค่ะถ้าอย่างนั้นค่ะเดี๋ยวไปเดินดูตามโซนต่างๆดีกว่าไหมคะ
ได้ค่ะได้
เนาะโอเคลาดพร้าวลาดพร้าวลาดพร้าวมาพี่ลาดพร้าวมาทุกคนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ลาดพร้าวลาดพร้าว
<laughs>
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe In the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others
นอกจากที่จะมีโซนของน้องหมาแล้วนะคะ ที่ Dog in Town สาขาอารีเนี่ยเขายังมีค่ะเป็นโซนคาเฟ่ของคนอีกต่างหากนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมด signature ในโซนคาเฟ่ที่คนทานได้ค่ะ เมนูแรกก็คือ หมูกระเทียมแฮมเบอร์กนะคะ แล้วก็ไข่ดาวเป็นรูปน้องหมาดุ๊กดิ๊ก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 น่ารักมากๆเลยค่ะด้านนี้นะคะเป็นนักเก็ตไก่ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งเมนูนะคะที่เขาบอกว่าห้ามพลาดเลยก็คือเป็นสปาเกตตี้แฮมผัดกับพริกแห้งนะคะ และทุกคนที่มาที่นี่นอกจากที่เข้ามาแล้วได้เจอกับน้องหมาสดใสแล้วค่ะ ยังได้เครื่องดื่มฟรีคนละ1แก้วอีกด้วยนะคะ จะเห็นว่านี่รอบๆแก้วจะมีชื่อนะคะ มีพหลโยธิน มีนานา มีพร้อมพงษ์มีแบบโอ้โหดูเนี่ยศาลาแดงเอกมัยอู้คุณผู้ชมคะเอาเป็นว่า ชิมแก้วนี้ก่อนเลย อยากรู้แล้วว่าแก้วน้องหมาเนี่ยที่เป็น signature ทุกคนจะได้ free drink หนึ่ง drink เนี่ยอร่อยแค่ไหน คุณผู้ชมคะตอนนี้ถึงช่วงเวลาที่สุกัสจะ challenge นะว่า น้องหมาทั้งหมด 16 ตัวใน Dog in Town ที่อารีซูกัสจะจำได้ไหม จำได้อยู่แล้ว เพราะว่าเมื่อเช้ากินปลามานะ นี่เลยค่ะเจเจ และตัวนี้นะคะ ขอดูหน้าก่อนนะ หมอชิด ตัวนี้ลาดพร้าว ตัวนี้ เอาใหม่ ตัวนี้หมอชิด ตัวนี้ Victory Monument หรือว่าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ตัวนี้ศาลาแดง ตัวนี้บางซื่อ ตัวนี้เนี่ย ตัวใหญ่ เขาชื่อว่าเกษตร ตัวนี้คือพญาไทนะ แล้วก็ตัวนี้คืออ่อนนุช ตัวนี้ <laughs> ชี้มั่วไปเลยนะ อันนี้ เดี๋ยวนะ เกษตรไม่พญาไทอ่อนนุชเกษตร รัชโยธินเหรอ เอาใหม่ ตัวนี้อ๋อ ตัวนี้รัชโยธิน ตัวนี้พญาไทตัวนี้รัชโยธิน ตัวนี้เกษตรค่ะ แล้วก็ตัวนี้เขาคือพญาไท ตัวนี้คืออ่อนนุช และตัวนี้คือพระโขนง และ อันนี้ศาลาแดง อุ้ยสุกัสเก่งมากเลยค่ะ แล้วก็ข้างในนะคะ ข้างในตัวสีขาวเนี่ย ชื่อว่าอโศกค่ะ เดี๋ยวเรามาถามพี่เพนพี่เพนค่ะ
ค่ะ
ถูกหมดเลยใช่ไหมคะ16 ตัว
ยังไม่หมดค่ะ <chuckles> ยังเหลืออีก2ตัวค่ะ
อีก2 ตัวข้างในเหรอ
ข้างนอกเลยค่ะสลับชื่อกัน <chuckles>
ข้างนอกเหรอ เดี๋ยวนะ แต่ว่าข้างในเนี่ยเขามีชิบะใช่ไหมคะ มีเสนา
ใช่ค่ะ ใช่
ตัวหนึ่งและอีกตัวหนึ่งสุกัสจำไม่ได้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะสุกัสผิดตรงไหนอะ ตัวไหนที่ผิดคะ
ตัวนี้เลยค่ะตัวนี้
ตัวนี้อย่าเพิ่งบอกชื่อนะตัวนี้ แล้วก็อีกคนหนึ่งคนไหนคะ
คนนี้เลยค่ะ
สลับกันเหรอ
ใช
ถ้าอ่ย่างนั้นเนี่ย คนนี้อ่อนนุช ยังจะยืนยันคำตอบเลย โอเค ถ้าเกิดอย่างนั้นก็คนนี้ก็คือเขาชื่อพญาไท
ใช่
ส่วนคนนี้ชื่ออ่อนนุช
ใช่ <chuckles>
เพราะฉะนั้นวันนี้สุกัสได้ 14 เต็ม 16 เย้ พี่เพนค่ะ คือวันนี้เนี่ยสุกัสมีความสุขมากๆเลยนะ ถึงแม้เนี่ยลูกสาวของสุกัสเขาก็จะไม่ได้มาค่ะ แต่วันนี้คุณผู้ชมใครที่อยากจะมีแบบว่าความรู้สึกแบบ fulfill หรือแบบว่ารู้สึกแบบมาเติมเต็มนะคะ หรือว่ามาผ่อนคลายสุกัสแนะนำเลยค่ะว่ามาที่ Dog in Town ได้เลยมีทั้งหมด2 สาขา
ใช่ค่ะ
เนาะมีทั้งอารีแล้วก็เอกมัยค่ะ อยากให้พี่เพนเนี่ยฝากไว้หน่อยแล้วกันสำหรับคนที่ยังไม่เคยมา
สำหรับคนที่ยังไม่เคยมานะคะที่นี่ก็จะเป็นDog in Town อารีนะคะสาขาอยู่ย่านอารีเลย
ค่ะ
แล้วก็จะมี2สาขาที่เอกมัยนะคะสำหรับใครที่ สนใจมี plan อยากจะเลี้ยงน้องหมาหรือเป็นทาสหมา มาเล่นที่นี่ได้ Dog in Town อารีนะคะแล้วก็ ติดตามน้องบนเพจ Facebook ได้ความน่ารักของน้องก็จะอยู่ตรงนั้นเลยชื่อเพจร้านเราก็จะตามชื่อเลยค่ะ
ใช่ค่ะนะคะ สะกดง่ายๆ Dog in Town หรือว่าถ้าเกิดว่าใครมาที่สาขาอารีนะคะ
ใช่
ก็ลง BTS อารีได้เลยค่ะ แล้วก็เข้ามานะ จะนั่งบอกว่ามอเตอร์ไซค์ก็ได้เนาะหรือถ้าเกิดว่าจอดรถก็มาที่จอดที่อารีซอย
ใช่ค่ะ
5 มีลานจอดรถนะคะหรือว่าถ้าเกิด่ว่าเดินทางมาลงจาก
ใช
BTS เดินมาที่อารีซอย 3 นะคะ เข้ามาประมาณสัก 150 เมตรค่ะ ร้านก็อยู่ทางซ้ายมือเลย มาสะดวกมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่เพนมากเลยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่เพนค่ะเอาตัวไหนยืมกลับบ้านสักตัวได้ไหม เพราะว่าน่ารักมากเลยอยากเอาไปเล่นกับลูกสาว
คนนี้ได้เลยค่ะ
คนไหนคะ
คนนี้เลยค่ะอ่อนนุชเลยค่ะ
คนนี้อ่อนนุชอ่อนนุชนี่คือใจดีเหรอคะ
อุ้มได้เลยค่ะ
อุ้มได้เลยเหรอคะ บอกเลยค่ะว่าไม่มีตัวไหนกัด แต่วันนี้ไม่แน่นะไม่ใช่ค่ะ ขอบคุณพี่เพนมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะหมดเวลาแล้วนะคะ เจอกับสุกัสได้ใหม่ ที่รายการ บ๊อกVlog ค่ะ และวันที่ 5 ถึงวันที่ 8 ตุลาคมนะคะ เจอกันได้เลยค่ะ ที่งาน Smart Heart Present Thailand International Pet Variety 2023 ค่ะ ปีนี้นะคะมาในธีมของเพชรลิมปิก เอ๊ะ เพชรลิมปิกนี่ก็สไตล์โรมัน แต่งตัวแบบไหนดีนะ มาเจอกันให้ได้เลยนะคะ ที่เมืองทองธานีค่ะ วันที่ 5 ถึงวันที่ 8 ตุลาคมนี้นะคะ และอย่าลืมค่ะติดตามชมนะคะ สุกัสแล้วก็ความน่ารักของน้องๆค่ะ ครั้งหน้าไม่แน่ใจนะว่านานะนวลเนียเนี่ยจะได้มาเที่ยวหรือว่าเราจะหนีเที่ยวอีกเหมือนเดิม <laughs> ติดตามชมกันได้นะคะที่ Thailand International Dog Show ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube หรือว่า TikTok ค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ค่ะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันให้เรียบร้อยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการข่าวสารตรงนี้นะคะ ตอนนี้ขออนุญาตนะคะ น้องๆมารุมมาตุ้มกันใหญ่เลย ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายคนดู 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 นู่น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 บ๊ายบายคนดู นู่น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  ของใครใครอยากได้ ลาลาลา โทรหานะเดี๋ยวดีกว่า ว่าไงลูก ทำอะไรกันอยู่จ๊ะ โอ้ยหนูจะงอนแม่ทำไมล่ะ นี่แม่เพิ่งเสร็จธุระนี่ลูก นี่ครั้งหน้านะแม่สัญญาเลย เดี๋ยวแม่จะพาหนูไปเที่ยวกัน โอเคไหมเอาที่แบบว่าเราสองคนน่ะ happy
ไม่เชื่อแม่อีกแล้วใช่ไหมนัวเนียแม่ชอบโกหกเรา
เอาเดี๋ยวใจเย็นๆลูก อุ๊ยใครบอกแม่โกหกตั้งแต่เกิดมาแม่ไม่เคยโกหกอะไรลูกเลยนะจ๊ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวครั้งหน้านะแม่จะพาหนูสองคนเนี่ยไปเที่ยวเอาแบบว่าสูดโอโซนให้แบบบรรยากาศมันสดชื่นเต็มปอดดีไหมลูก
เชื่อได้ไหมเนี่ยแม่เนี่ยนัวเนีย มาแบบนี้อีกแล้วแม่ชอบแกล้งพวกเราเรื่อยเลยอ่ะ
มันขนาดนั้นเลยเหรอลูก จ้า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 เอาอย่างนี้จ้ะลูก แม่ไม่โกหกแม่ไม่โกหกแม่สัญญาสัญญาสัญญา นิ้วไหนนะสัญญาสัญญาแม่สัญญาลูกแม่สัญญา
อ่ะลองเชื่อแม่อีกสักครั้งเถอะนะนานะแต่คราวนี้ถ้าแม่ไม่ทำตามสัญญาแล้วก็พวกเราต้องหาบทลงโทษแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันอย่างงอนอย่างงอนไปเลยนะบ๊ายบาย เด็กสองคนนี้มันรู้เยอะจริงๆไม่รู้ว่ารู้เยอะติดใคร ดูสิรู้ก็เยอะเรื่องก็มากและเนี่ยจะพาไปเที่ยวที่ไหนนี่ยังนึกไม่ออกเลย นี่ตากล้อง ไปเที่ยวไหนดีอะครั้งหน้า
นครนายกใช่ไหม
นครนายกเมสเคปใช่ไหม เขาไปแล้วโธ่ เนี่ยพาไปหมดทุกที่แล้วเนี่ยไม่รู้จะไปไหนแล้วเนี่ย คุณผู้ชมคะช่วยคอมเมนต์มาทีนะว่าจะพาเจ้านานาและนวลเนียเนี่ยเขาไปเที่ยวที่ไหนมีคาเฟ่ของบอกว่าน้องหมาที่ไหนเนี่ยน่าไปเที่ยวก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะเดี๋ยวก็จะได้พานานะแล้วก็นวลเนียไปเที่ยวค่ะแล้วเราเจอกันที่คาเฟ่ดีไหมคะเอาเป็นว่าตอนนี้ เดี๋ยวขอกลับบ้านเนี่ยไปงอเจ้าสองคนนั้นก่อนดูตอนนี้เนี่ยงอนตุ๊บป่องตุ๊บป่องแล้วไปแล้วค่ะ โอเคขอบคุณนะคะสำหรับทีมงานที่วันนี้เซอร์ไพรส์นะคะขอบคุณมากๆเลยนะ Happy birthday to me คุณผู้ชมค่ะก็ยังไงนะคะวันนี้เนี่ยถึงจะเป็นวันเกิดสุกัสค่ะแต่ว่าขอให้เป็นวันที่คุณผู้ชมนะคะมีความสุขทุกๆคนเลยค่ะขอบคุณนะคะ